ครับผมนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ พรานมอส ริมมูลครับผม วันนี้พาพี่น้องมาหาผึ้งครับผมนะครับ ก็เมื่อวานก็ไปหาผึ้งเหมือนกันครับผม มากับแม่สองคนครับผมวันนี้นะครับ ก็เลยมาดูตัวกินดอกข้าวโพดครับผม อยู่ในป่าที่เขาปลูกไว้ แม่ไม่เยอะครับผม ไม่ค่อยเจอตัวผึ้งครับผม มีไม่ค่อยเยอะครับผม เกสรก็เริ่มร่วงแล้วครับ เห็นแต่ผึ้งโพรงผึ้งมิมนะครับ เยอะ กินเห็นตัวผึ้งหลวงอยู่ครับผม แต่ไม่รู้บินไปทางไหนแหละ ผึ้งมิม กำลังกินนั่นเลยครับ หาดูตัวผึ้งหลวงครับผม ผึ้งงานที่มาหาเกสรครับผม บางทีก็เขาก็อาจจะกินไกลๆครับ บุกไปดู มีตัวกินหรือเปล่า ข้าวโพดตอนเช้าๆครับผม ข้าวโพดก็เริ่มไว้ครับผม ดอก ไม่ค่อยเจอตัวครับ ตัวกินไม่ค่อยเยอะเลยครับ ไม่เจอตัว กินเจออยู่ตัวหนึ่ง จักบินไปทางไหนอีกแล้ว <laughs> เดินตามหา มัวแต่จับจกกล้องถ่ายครับพี่น้อง <laughs> เลยผึ้งบินหายจ้อย ไป เดี๋ยวไปดูเรื่อยๆครับผม ตามหาเรื่อยๆ ครับผม เดินมาเจอมิมครับ รอดูกันครับว่าจะมีหัวหน้าไหมครับผม รอลุ้นครับพี่น้อง ครับผม มิมมันถอดน้ำครับผม ลองตีดูรังหนึ่งครับผม โอ้ เนี่ยนี่มาจับใหม่ครับ ครับผม เลยไว้ก่อน ยังไม่เอาครับผม ไปครับ ไปหาอย่างอื่นต่อ ถ้าไม่ได้ผึ้งวันนี้ก็จะหาเห็ดเลยครับนี่ เดินหาได้แหละ <laughs> เห็ดผึ้งขมครับ ไปครับผม ครับผม เห็ดยูคาครับ โอ้ หลุด เห็นดอกนึง ไหนแม่เห็นอีกนี่ ลองเดินหาครับ เผื่อมันงอกจุ่มนี่ เห็ดขม เห็ดขม ผึ้งขม นี่เห็ดยูคาขาว ยูคาดำ รังออก เดินหาอยู่ครับ ป่ายูคา หาผึ้งดา <laughs> ผมหาผึ้งไม่เจอแล้ว มาเจอเห็ดแล้ว หาเห็ดแล้วครับผม ให้แม่ขุด นี่ครับ เห็ดโคนแดงครับผม รังงอกนะครับ ตุ้มๆเลย หลายดอกครับเนาะ เห็ดโคนแดงครับ
โอ้ ใช่จอบเนาะ
<laughs> เตรียมตัวมาหาผึ้งครับผม ไม่ได้เตรียมตัวมาหาเห็ดครับ ก็เลยเอาตามแบบนี้แหละ งามๆเลยพี่น้อง เห็ดโคนแดง ให้แม่ขุด ที่ได้พอดนั่นไหม ค่อยๆดู มันเพิ่งจะงอก มันเพิ่งจะโผล่แม่ นู่นโรยไปนู่นดา งอกมัน นี่ครับ แล้วก็นี่ เห็ดกำลังงอกครับผม วางอย่างก่อน เดี๋ยวช่วยแม่ก่อน หามีด หาเรื่อยๆ มีดก็มีดปาดผึ้งนะครับผม ไม่ได้เอามาครับผม จอบเจิบ อ๋อ เอาเท่านั้น เอาเท่านั้นแหละ <laughs> ดอกนึง เห็ดโคนแดง โอ้ ขุดเอา โอ้ หัวจะหลุด
มันก็น่าเลย
โอ้ รากยาวครับ นี่ก็โรยเลยครับอันนี้ แต่ขามัน ไม่เวิ้งใหญ่ดอกแม่ ดอกหนึ่งข้างหน้า เอาแต่ขามัน <laughs> ดอกมันแมงกัด ดอกหนึ่ง ที่เจออีกไหม
ไม่มีตุ่มอะ มีตุ่มตก
ไปทางไหนหมด งอกเลาะๆ กันนี่เหรอวะ นี่ ที่มันกำลังขึ้นนะ เห็นปะ อ่ะ ได้แม่เก็บใส่ตะกร้า หาต่อครับผม พี่น้อง มันหมานครับผม ผมเดินมาเจอพุ่มนี้เลยเรียกให้แม่มาขุดครับ ไหนแม่แงะอันนี้ออกดู งอกมา ครับ โอ้ เห็ดโคนแดงครับ นู่นงอกไปในพุ่มดาว นู่นครับ งอกไปนู่นเลย โอ้ แล้วก็มานี่ครับ ดอกงามๆ เลยครับพี่น้อง นี่ โอ้ อย่างคัก อย่างคัก คัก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 เลยครับ นี่นะครับ เห็ดโคนแดงครับผม โอ้ย ดู งามๆ เลยครับผม นี่ เห็ดโคนแดงครับผม โอ้โห นี่ มันยังคักเลยครับ
ตีนใหญ่
โอ้ ขอถ่ายรูปสักหน่อย โอ้ ครับ
ตีนใหญ่
นู่นงอกไปนู่นดาครับ ข้างในนู่นมีอยู่ ตีนก็นี่มันเคยงอกลึกไหม ค่อยๆ ขุด เอ้า ใจเย็น นะครับ นี่ดา เดี๋ยวข้างในนู่นดา หมออย่าฟันก้อนเบี้ยวออกเออ
เออ ใจเย็นๆ ไปเลย
ดินเต็มหน้าเลยแม่
เดี๋ยวดอกเนี่ย
โอ้โห มันเลยครับ หลังจากเดินมาจากทางนู้นครับ ผมเรียกให้แม่มาเลยว่าแม่ แม่ ดูหาตัววะ ขุดตีนยาวๆเลย
ตีนใหญ่เด่น ไม่ใช่จอบเว้ย
มาเดี๋ยวขุดเองก็ได้มา นี่ครับ
เออ
ตรงไหนดา เดี๋ยวผมเดินไปดูทาง เผื่อมันงอกทางนู้นดา งอกตามพุ่มเดียวเลยครับผม ทางนี้มีไหม
มีไหมคะ
มี กำลังออกคือกัน น้ำเล็บเหี่ยว นี่ครับ นั่นครับ เห็ดโคนแดงครับ กำลังออกเลยครับ นู้นดา โอ้โห คือหนางอกยาวๆ เออเนาะ หมู่ใหญ่ๆ เต็มตะกร้าอะไรประมาณนั้น ก้มหาเลย เผื่อเจอ เผื่องอกใกล้ๆกันครับ โอ้โห งอกไว้ทางนี้ งอกอยู่แค่ตรงนั้นครับผม พุ่มเดียวเลย เห็นแล้ว ใจเย็น ขุด ขุดใจเย็นๆเนี่ย <laughs> นี่ ได้มาแล้วดาครับผม ตะกร้าหาผึ้งครับ เลยมันใหญ่ครับ <laughs> หมานครับพี่น้อง เห็ดกำลังออกครับ เฮ้ย นะ เดี๋ยวผมช่วยแม่ขุดครับ มาฮะ มีแต่เล็บเหยี่ยว วะพี่น้อง โอ้ กำลังขึ้นเลย
เนี่ยเอาทอยหนึ่งมา
กำลังเอาเชี่ยวใบทอยมาขุดนี่แม่ นี่ครับ นี่โคนแดงครับผม โอ้ มาขุด ไม่มีอะไรขุดครับผม วันนี้ผมมาหาผึ้งครับ ก็เลย มันไม่ได้ผึ้งก็เลย อยากหาเห็ดครับ นะครับ มาเลยมันไม่ได้ผึ้งครับ ผึ้งหายากครับผม เลยไม่เห็นผึ้งก็ ว้าย เห็ดเถอะเดียว เห็นก็ถือเห็ดออกมา ว้าย มาหาเห็ดดีกว่า ดอกบักคัก โอ้ย งามครับ เกรดพรีเมียมเลยครับนี่
ตีนยาวว่ะ
มีแต่ตีนยาวแม่ โอ้ เห็ดโคนครับ ปีหนึ่งจะได้กินทีหนึ่งครับ
เออ เด็ก
โอ้ ปีหนึ่งจะได้กินสักครั้งหนึ่ง
ไม่มีตูมไหมอยู่บ้าน
นะครับ กำลังงามๆเลย พี่น้องเอ้ย ว้า โอ้ คัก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  มันงามขนาดครับผม เห็ดโคนแดงครับผม โอ้ เฮ้ย หมานแล้ว หมานแล้ว ได้พอต้มแน่นอน เดี๋ยวขุดอันนี้แล้ว ไปหาต่อกันครับพี่น้อง ว้า โอ้ย ดอกงามๆ
เอามีดหนูไหมล่ะ เดี๋ยวแม่ไปเก็บนู่น
อ่ะ เดี๋ยวมีดยาวมากได้ไหม โอ้ ยังคักพี่น้อง
นั่งใจเย็นตึบที่นอ
เฮ้ย ปะแล้ว ปะแล้ว จากไม่ได้ผึ้งครับผม มาปะเห็ด ขุดเห็ดครับผม ขุดเห็ดกันเลย ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง โอ้ย ดู กำลังตุ่มๆเลย วะ เป็นตาสะออนครับผม โอ้ย เห็ด เอาไปแทงโดนบ่อนกำลังเกิดอีกด้วย
ยินเหล่าเห็นไหม
นู่นแม่ไปขุดอยู่มุมนู่นครับผม แบ่งกันขุด ช่วยกันขุดสองคน อย่ามาเด้อ คอยขี่ คอยขี่ทั้งวะ <coughs> ขี่อยู่ ขี่อยู่ อย่ามาเด้อ
เออ แทงกิน
ครับผม โอ้ย นั่งใจเย็นตึบเลย ปะเห็ดแล้ว พอแล้วเห็ด บัดนี้ โอ้ ดอกงามๆครับพี่น้อง เห็ดโคนหมูครับ นั่น โอ้ ยังเหลืออีกหลายครับผม
เดี๋ยวถอยมา ถอยไปมันเหลือมัน
นี่เลย ดอกงามๆครับ เฮ้ย นั่งขุดใจเย็นตึบเลย อ้าว หัก นี่ดอกบาน
โอ้ มันคือมาแต่ไหนเลยตัดทิ้ง
เอานี้ก่อน ดอกบานครับ อันนี้ก็ตีนหัก ตีนลอย โอ้ คักๆเลยพี่น้อง เห็ด เห็ดโคนแดงครับผม นี่ชอบดอกนี้ครับผม <laughs> งามๆเลยครับนี่ นะครับ เกรดพรีเมียมนี่ขนาดนี้ครับผม งามๆเลย <laughs> นี่ครับพี่น้อง ไปครับผม ขุดต่อ ยังเหลืออีกเยอะ นี่เรียงแถวเลยครับพี่น้องนี่ โอ้ย แม่ยังขุดไม่เสร็จเลย <laughs> มุดน้ำครับ นี่ยังเหลืออีกครับผม เออ หลายคักพี่น้อง ได้กินอยู่วะนี่ ขุดต่อไปครับผม
จะไม่มีสัญญาณเลยนะ
<laughs> ให้รู้เลยแม่จะไลฟ์สดเนี่ย ลองดูอะ เผื่อมันได้ ครับ มันออกเป็นแถวไปเลย นี่รากใหญ่ครับ น่าจะลึก ฮึบ ดอกงามๆเลยครับ วันนี้ข่อยบ่หาผึ้ง วันนี้ข่อยมาได้แล้ว มาเห็นเห็ดแล้ว ข่อยก็สิเอาเห็ดแล้วบัดนี้ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวผมขุดไปเรื่อยๆครับผม คอยดูตอนจบทีเดียวครับผม นี่ครับ ขุดเสร็จแล้วครับผม นะครับ โอ้ เดี๋ยวมาต้มใหญ่หนึ่งเลยดีครับตอนนี้ นะครับ โอ้ เป็นกิโล เกือบกิโลเลยเนาะแม่เนาะ <laughs> ยังไม่เลิกหวัง ไปครับ
มาแล้ว
ไปหาบ่อนใหม่ครับ
โอเค
โอ้ย ดอกนี่ อุ้ย บักคัก บักคัก ไปครับ ผม นะครับ นั่งเฝ้าเห็ดอีกแล้ว นะครับ เจออีกหมู่หนึ่งครับผม เดี๋ยวให้แม่ขุดครับ นี่ครับ เห็ดโคนแดงครับผม รังออกเลยครับ วะ
โอ้ แม่งายนี่
จัก แม่ง
ไม่เอาจอบมาเนาะ
บ่มีไผเอาจอบมาครับ ไหนดอก
นี่
อ๋อ
เออ อยู่ในรากน้องแตก
ครับพี่น้อง สวยๆเลย อู้ย
ตรงไหน
ครับ
เออ ตกหลุมเลยหน่อย
ลูกตกรูปวก โอ้ เห็ดโคนแดงกำลังโผล่เลยนะครับ งามๆเลยครับพี่น้อง รากใหญ่ๆครับ ตีนขาวจั๊วะ ว้าย ไม่ได้หาผึ้งครับวันนี้ <coughs> หาผึ้งแล้วไม่เห็นก็หาเห็ดครับผม มีดหน่อย <laughs> ไม่ได้เอาอะไรมาเลยครับ จอบก็ไม่ได้เอามา
ตกปุ๊บๆเลย
ผมมาหาผึ้งครับผม โอ้ ตกปุ๊บๆเลย อันนี้รากไม่ยาวเท่าอันนั้นนะแม่เนาะ ดีมันตื้น
ปวก
เสียบกันนี่เลยเนี่ย ตกหลุมปวก
มีแต่ปวก
ครับผม เด็ดออก ปวกวิ่งขึ้นมาแล้ว เห็ดโคนแดง เห็ดโคนแดงครับ อ้าว อันนี้ลึก
ดูไปนั่นนะว่า กัน
<laughs> เขาจะว่า โอ้ย ดู พากันมาดู เอาของแคทมาก็ไม่เอามา
ดูว่า
ต้องงอกซ้ำนะแม่เนาะ
เชื้อปวก มันจะขึ้นหมดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เชื้อไว้ได้ ปีนี้เห็ดโคนแดงจะออกมา นี่เรา แล้วมันออกแต่แรก
แล้วก็นู่น นี่เห็นไหมนี่ อันนี้หัวหลุดหาย เอามีดกรีดผึ้งครับ <laughs> โอ้ บักคัก บักคัก
กำลังขึ้น
นี่กำลังขึ้นด้วยกัน โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวขุดก่อนครับผม คอยรับชมต่อครับผม ผม นาน คือละ คือละ <laughs> นะครับ ไป มาสองคนกับแม่ครับ ไป เดี๋ยวหาต่อครับผม โอเคครับพี่น้อง นี่ครับ ยุ้มนี่ได้ขนาดนี้ครับผม ไปครับ หมุนหาเห็ดครับผม เจอผึ้งมิมครับผม จักจะมีน้ำหวานไหมครับผม ไปรอดูกันครับผม โอ้ น้ำยังใหญ่ครับผม วะ โอ้ โอเคครับผม ไป ครับผม ครับพี่น้อง ครับผม ฝนก็มานะครับ ออกจากป่าพอดี วันนี้ไม่ได้ผึ้งครับผม ได้มิมอยู่ลังหนึ่ง <laughs> สองลังนะครับ ก็เลยไปหาเห็ดเลยครับผม นี่ผลงานครับ เห็ด โอ้ ดอกอลังการครับ งานมีแต่สวยๆครับ นี่ขนาดนี้ก็ถ้าขายก็หลายบาทครับผมนี่ แต่พอกินครับผม นะครับ เสียว่าไม่ไปเสียเที่ยวครับผม โอเคครับผมนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปให้กำลังใจกันครับผมนะครับ ชอบในการหากินนะครับผม ก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม นะ ช่องของผมครับ พรานมอส ริมมูลครับผม นะครับ ก็หลากหลายการหากินครับพี่น้องนะครับ ไม่ได้หาผึ้งอย่างเดียวครับ เจออะไรก็เอา <laughs> ครับผม ฝนก็มาแล้ว ถ้าเผื่อได้จับอึ่งอีกครับ แต่ว่าจักมันจะตกไม่ตก <laughs> นะครับ โอเคครับผม ขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผม นะครับ ไม่ได้ผึ้งครับ <laughs> หาผึ้งไม่เจอนะครับ โอเคครับ ขอลาพี่น้องตรงนี้ครับผม ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ